มาแล้วค่ะ มาแล้วสะใภ้ Kingdom มาอีกแล้วนะคะวันนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมสะใภ้ Kingdom สบายดีนะคะอ่าก็แค่เป็นหวัดนิดหน่อยเนาะแต่ไม่เป็นไรมาก เพื่อนๆทุกคนสบายกันดีนะคะ ใครไม่สบายก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะอ่าอย่าให้เจ็บให้ป่วยเนาะอากาศก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ใครอยู่เมืองไทยก็คงจะร้อน ใครอยู่ต่างประเทศก็คงจะหนาว ก็ทำตัวให้อุ่นๆกันไว้นะคะอ่าอันนี้อากาศก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะก็หนาวๆแบบครึ้มๆยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก แต่เราอยู่ในบ้านไม่เป็นไรนะคะอ้าววันนี้สะใภ้ Kingdom มีเมนูอะไรมาให้เพื่อนๆดู เมนูก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้าใครชอบก็อาจจะคิดว่าตื่นเต้น ถ้าใครไม่ค่อยชอบหรืออยากลองทำก็ก็ลองทำกันได้นะคะ ตามสูตรที่สะใภ้ Kingdom จะมาลงให้ดูนะคะ เป็นเมนูอาหารฝรั่งค่ะทำจากแป้งจากไข่นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ไปดูกันเป็นขั้นตอนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองทำใครที่ทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ดูดูกันไปอ่าเผื่อจะเป็นอะไรที่แปลกๆใหม่ๆจากที่ตัวเองเคยทำแล้วก็เราก็ดัดแปลงกันได้หลายอย่างนะคะสะใภ้ Kingdom ก็ดัดแปลงเอาเหมือนกันนะคะ สูตรใครก็ดัดแปลงได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบเป็นสูตรที่แบบว่ายืมพื้นตายตัวนะคะอ่าเรามาดัดแปลงเราจะทำจากไข่อ่ามีแค่ไข่มีแค่แป้งอ่ามีแค่เนย อ่าแล้วก็เบคอน หรือใครที่อยากทำที่ดูดูแลสุขภาพ ก็อาจจะใช้พืชผักอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย ใช้ผักชนิดไหนก็ได้ทำลงไปนะคะทำเป็นขั้นตอนไปเลย ผลออกมาจะเป็นอย่างไร ครั้งแรกอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะประสบความสำเร็จในครั้งที่สองที่สามก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็มาลองทำกันดู มาดูกันเลยค่ะว่าหน้าตาส่วนผสมทั้งหมดมีอะไรกันบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อ่ามาเลยค่ะ มาดูเลยนะคะว่าหน้าตาส่วนผสมที่เราจะมาทำเมนูคีชวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ นี่ ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่หาง่ายๆ ตามบ้านเราหรือเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะคะสำหรับใครที่อยู่เมืองไทย ใครที่อยู่ต่างประเทศก็ มีทุกช็อปนะคะ Tesco Lotus แล้วก็ Sainsbury อ่า Morrison Co-op มีหมดเลยค่ะ ของพวกนี้อ่า พูดไปเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีร้านอ่าช้อปปิ้งอะไรบ้าง <laughs> อ่ามาดูเลยค่ะอย่างแรกนะคะที่จะต้องทำก่อนก็คือนี่ค่ะ แป้งอ่า plain flour นะคะนี่แป้งอืมมีแป้งกับเนยนะคะสองอย่างที่จะต้องทำอย่างแรกเลยนะคะนี่อย่างแรกจะต้องทำก็คือมีแป้งเนยเราจะต้องมาบีอ่าผสมแป้งกับเนยบี้ให้เข้ากันนะคะอ่า เพื่อที่จะทำเป็นพาสตี้นะคะที่จะมาทำ filling อันนี้ใส่ลงไปในแป้ง นะคะมีมีแป้งแป้งทั้งหมดก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะนี่ ให้เพื่อนๆดูจดวางไว้เลย แป้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ plain flour แล้วก็เนยค่ะ เนย เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ อ่า butter นะคะ แล้วก็ซอสนะคะ ซอสนี่ก็นิดหน่อยเองค่ะ ไม่ต้องเยอะเลย ไม่ได้ลงว่าเท่าไหร่นะคะ อ่า นี่คือเซตแรกที่จะต้องทำนะคะ ก็คือมีแป้งกับเนยนะคะ แล้วก็เซตที่สองที่จะต้องทำคือหลังจากที่เราทำแป้งเสร็จแล้วนะคะ อ่า หลังจากที่เราบี้แป้งกับเนยผสมเข้ากันดีละ อ่า เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาทำ filling ของของอ่า quiche นะคะ ที่จะไปใส่ใน pasty ที่เราทำเสร็จแล้ว ก็จะมีเบคอนนะคะ เบคอนเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อ่า แล้วก็มีหอม ใครจะใส่ก็ได้ หรือใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ หอม อ่า นี่ส่วนผสมก็มีลงให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า for the filling for the filling for the quiche uh, two hundred fifty gram cheese, two hundred gram of bacon chopped, five eggs, one hundred milliliters of milk, two hundred milliliters double cream อ่า แล้วก็ two sprinkle of fresh thyme นะคะ แล้วก็ fresh ground black pepper ก็คือ สองร้อย กรัมชีสค่ะ แล้วก็ สองร้อย กรัมเบคอนนะคะ คือตัวนี้ อ่า แล้วก็ five egg ก็คือ ห้า ไข่ ห้า ฟองนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นี่ก็คือ milk ตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็ สองร้อยมิลลิลิตร ก็คือ double cream นะคะ double cream แล้วก็ two sprinkle ก็คือตัวนี้ค่ะ thyme นะคะทำให้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ freshly ground black pepper ก็ตัวนี้ค่ะ ก็คือพริกไทยนะคะ อ่า พริกไทยแล้วก็เอาบดๆเอาก็ได้ ใครไม่มีแบบบดมีแบบขวดนี้ก็ใช้แบบขวดนะคะ แล้วก็มีหอม หอมนี่แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็มีชีสค่ะ ชีสตัวนี้ อ่า ชีสนี่เราก็เอาไปขูดก่อนนะคะ อ่า ขูดหรือใครไม่มีที่ขูด ใครไม่มีที่ขูดแบบนี้ก็ใช้ที่ขูดมะละกอขูดก็ได้นะคะ อ่า แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะคือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ที่เราจะมาทำคีชวันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงมือทำแป้งกันก่อนนะคะ อ่า พอเราลงมือทำแป้งเราก็จะมาลงมือทำส่วนผสมนะคะ เป็น อ่า filling ของเขาค่ะที่จะใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูกันเลยนะคะ ก็ขูดชีสกันเสร็จแล้วนะคะ นี่ให้ดูเลย ชีสสองสีค่ะ สีส้มกับสีเหลือง แล้วแต่ชอบเนาะ ใครชอบสีสันก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้คือชีสเรามาทำคีชด้วย แล้วก็ ก็เก็บไว้ทำแซนด์วิชให้สามีด้วยค่ะ เดี๋ยวไปทำกันต่อค่ะ เสร็จแล้วค่ะชีสขูดเสร็จแล้วเรียบร้อยใส่กระปุกแล้วนะคะ นี่ใส่ถ้วย เตรียมไว้ราดนะคะ อ่า มาดูเลยค่ะ มาเลย นี่เราหั่นกันเสร็จแล้วนะคะ เครื่องเคียง <laughs> เครื่องปรุงคีสนะคะ ก็มีเบคอน มีชีส ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่อาจจะเป็นแบบผงๆนิดนึงนะคะ แต่ดีมากค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเป็นชิ้นยาวๆนะคะ เป็นผงๆ แล้วที่เห็นเพิ่มมาอีกนี่ก็คือ ตอนแรกสไป Kingdom ไม่ได้บอกเพื่อนๆนะคะ แต่พอดีทำแป้งไว้เยอะแล้ว ก็เลยคิดว่าถ้าทำเป็นคีสแล้วก็เป็นผัก เหมือนเป็นเป็นผักอีกอีกถาดหนึ่งก็จะดีเพื่อนๆก็จะได้รู้ด้วยว่าเป็นพืชผักอะไรบ้างที่เราใช้ทำคีชกันได้นะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ เพป เพกนะคะ pepper bell ค่ะพริก pepper bell แล้วก็ onion หอมซอยนะคะ แล้วก็มีต้นหอมซอยค่ะ ไว้โรยข้างหน้านะคะ แล้วก็นี่แครอทนะคะ ใครใครชอบผักแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะบรอกโคลีนะคะอ่านี่ก็คือจะเป็นอีก เมนูหนึ่งที่ใช้ผักนะคะอ่าอีกเมนูหนึ่งก็คือเบคอนนะคะ แต่ไม่ใช่เบคอนกับกับชีสอย่างเดียวนะคะ ก็คือให้ดูแยกกันว่านี่คือนี่คือคีชปกติทั่วไปที่สามีสะใภ้ Kingdom ชอบกินนะคะ แล้วก็หอมก็เขาก็กินแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยซื้อเนาะก็ ของโปรดของเขาก็คือเบคอน แต่เราจะมาทำสองเมนูนะคะ เป็นเมนูที่เหมือนกันแต่จะทำแตกต่างกันออกไปก็คือมีเบคอนกับผักนะคะ ผักนี่แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ผักชนิดไหนแล้วแต่เลยนะคะ ตามสบายตามสะดวก แล้วก็เอาที่เพื่อนๆหาได้นะคะ ไม่ต้อง วุ่นวายหาผักที่เราหาไม่ได้หรือต้องตามเมนูที่เขาทำให้ดู เป็นผักอะไรในบ้านเราก็ได้นะคะทำไปเพราะว่าผักก็มีประโยชน์เหมือนกัน สะใภ้ Kingdom ก็อยากทำเป็นผักให้สามีกินด้วยนะคะ เพราะว่า เขาก็ต้องดูแลสุขภาพเขาด้วยแต่เราเป็นคนดูแลเป็นคนทำนะคะ <laughs> ก็เลยลงผักให้ดูค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปลงมือ ทำส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ จะเอาไปเอาไปรวนหรือไปคั่วในกระทะนะคะ ที่ต้องทำก็คือเบคอนนะคะ นี่อย่างแรกคือต้องทำของพวกนี้เราไม่ต้องทำก็ได้นะคะ พืชผักเราไม่ต้องทำก็ได้ คือเราค่อยเอาโรยลงไปก็ได้นะคะ แต่เบคอนเราต้องทำค่ะ เพราะว่าเราอยากให้เขามีความหอม แล้วก็อยากลดน้ำ หรือน้ำมันในเบคอนออกไปสักนิดนึงนะคะ จะได้ไม่แฉะค่ะ เวลาเราไปทำคีชปุ๊บเขาจะได้ไม่แฉะนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปลงมือผัดหรือว่ารวนกันเลยนะคะ เขาเรียกว่า อ่ารวนเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก็จะมาเอาเบคอนลงกระทะคั่วกันนะคะ หรือรวนค่ะ รวนให้เขาแห้งๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าในเบคอนจะมีน้ำมีน้ำมันปนอยู่นะคะ ถ้าเราไม่คั่วให้สุก แล้วก็จะแฉะนะคะ ถ้าเราไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆ ก็จะแฉะมากไปนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องมารวนหรือเคี่ยวเขาหรือคั่วเขาอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะคะ แต่เราก็คิดว่า น่าจะเป็นรวนมากกว่านะคะ รวนเขาให้ แห้งๆนิดนึงนะคะ นี่เตาก็เริ่มร้อน เราก็จะมาเคี่ยวเขาอย่างนี้ ช้าๆนะคะ ช้าๆ เราก็ไม่อยากได้คีชที่แฉะเนาะ เราก็เลยจำเป็นต้องเอาน้ำน้ำมันออกบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดผุดๆแล้วค่ะ น้ำก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำจะออกมาเยอะแค่ไหน พาเพื่อนๆมาทำเมนูของฝรั่งนะคะ วันนี้ไม่ใช่เมนูไทย ไม่ใช่เมนูขนมนะคะ เป็นเมนูอาหารฝรั่งค่ะ ที่บอกน้ำออกมานะคะ เยอะจริงๆ เราเลยจำเป็นต้องมาลดน้ำออกบ้าง เอาแค่เขาพอสุกนุ่มๆพอเนาะ ไม่ต้องกรอบ กรอบไปก็ไม่ดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย ทำรายการต่อไปเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาคั่วผักกันนิดนึงนะคะ ให้เขาอ่อนๆนะคะ ซอฟๆลงนิดนึง We put some broccoli in the pan to get some softness a little bit before we put on the filling นะคะ ใช้กระทะลูกเดิมไม่ต้องล้างนะคะ ไม่เป็นอะไรค่ะ เขาจะได้มีรสชาติของเบคอนอยู่ด้วยนะคะ ก็ให้เขานุ่มๆ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลาทำนานนะคะ เวลาอบนานนะคะ เพราะว่าถ้าเราอบนานเกินไป หน้าข้างบนเขาจะไหม้ แต่ผักเขาแข็งอยู่ข้างในเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็เลย ต้องมาคั่วเขาให้เขาอ่อนลงนิดนึงค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากคั่วหรือว่าอยากใส่ทำแบบนั้นเลยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร แต่นี่สไป Kingdom จะมาทำให้ดูในแบบของสไป Kingdom นะคะ อืม คือต้องคั่วให้เขาซอฟต์ๆนิดนึงค่ะ เขามีกลิ่นหอมของเบคอนด้วยนะคะ กลิ่นหอมของเนย อ่า หลังจากบรอกโคลีอ่อนลงนิดนึงนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นคีชของพืชผักนะคะ อ่า vegetable นะคะ vegetable quiche We already done bacon quiche and now we do vegetable quiche. Two different quiche นะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ แค่อย่างละถ้วยเล็กๆเนาะ เดี๋ยวพอเรา รวนๆเขานิดนึงคั่วเขานิดนึงเดี๋ยวเขาก็ จะแห้งลงแล้วก็ปริมาณก็จะเหลือน้อยลงแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราจะทำเบคอน quiche เล็กๆแล้วก็ vegetable quiche เล็กๆนะคะ ก็มีความสวยงามค่ะสีสันขึ้น นุ่มแล้วเราก็ใส่หอมลงไปเลยค่ะ นี่ ใช้หอมหนึ่งถ้วยเล็กๆนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันแล้วก็ ให้อ่อนๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดเตาค่ะ เพราะยังไงตอนที่เราไปใส่เตาอบเดี๋ยวเขาก็ จะสุกอยู่ข้างในนะคะอันนี้เราแค่ จะคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ให้นุ่มๆนิดนึง เราปิดเตาเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ หนึ่งถ้วยเต็มๆนะคะ ไปตอกไข่ลงไปค่ะ ห้าใบนะคะหรือห้าฟองนี่แหละค่ะ ไซส์ไหนก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์ไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เราไม่ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเนาะจะต้องไปเลือกไข่ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะตีนะคะ อันนี้จะมาให้ดูเทคนิคอีกเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ก็คือตอนที่เราตีไข่กับนมแล้วก็ double cream เสร็จแล้วนะคะ ปกติเราก็จะไปเทใส่ในเครื่องใน filling นี่เลยได้เลยนะคะ ในถาด pastry นะคะแต่สะใภ้ Kingdom จะมาให้ดูเทคนิคค่ะ ก็คือว่า เราจะเอาไข่ double cream นมที่เราตีรวมกันนี้ ไปลงกระทะให้เขาร้อนๆข้นๆขึ้นอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ข้นเร็วขึ้นแล้วเวลาเราไปเทใส่พาสตี้ก็จะไม่เหลวเกินไปนะคะ เราก็ใส่ครีมลงไปเลยค่ะ ใส่ double cream ลงไป ดูแล้วเหมือนดูสภาพแล้วเหมือนไข่ตุ๋นนะคะแต่ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็นมค่ะ แล้วก็เทนมลงไปเลยค่ะ ก็คนเขาให้เข้ากันเลยนะคะ เอาไข่ที่เราตีไว้ลงกระทะเลยนะคะ เราจะให้เขาข้นขึ้นนะคะ นี่คืออีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่สไป Kingdom จะมาทำให้เพื่อนๆดู รวบรัดเลยนะคะ รวบรัดไปเลย อยู่ในคลิปเดียวนะคะ Now I put the milk, double cream and eggs on the pan to warm them up a little bit so they can be more thicker before we put on the parsley and the filling, so we don't have to get wet quiche. Make sure we don't get wet quiche and easy to cook. Not leak on the bottom. แบบนี้นะคะ เราไม่อยากได้คีชที่แฉะๆอ่านี้เราก็แป้งที่เราทำกันไว้นี่ยังเหลืออยู่นะคะ แป้งกับเนยที่เราบี้ๆผสมกันแล้วก็จะออกมาได้แบบนี้นะคะ นี่ ออกมาเป็นโดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปพักไว้ในตู้เย็น อันนี้จะมาทำให้ดูอันเล็กๆนะคะ อันเล็กๆ เพราะว่าอันใหญ่ทำไว้บ้างแล้วค่ะ จะได้ย่นระยะเวลาน้อยลงเนาะ เราก็เลยจะทำอันเล็กๆแบบนี้นะคะ ทำอันเล็กๆให้ดูตัวอย่าง จะได้ใช้เวลาไม่นาน ถ้าทำอันใหญ่ใช้เวลานานก็เดี๋ยวจะนานเกินไป นวดให้กลมๆแบบนี้พอใส่ถาดได้นะคะ ตัวอย่างก็มีอันนี้ทำไว้แล้ว เจาะรูเรียบร้อย ก็ถาดใหญ่แค่นี้ค่ะ ถาดใหญ่ก็จะบางนิดนึง ถาดเล็กก็จะหนานิดนึง ให้เพื่อนดูเนาะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็กดเขาอย่างนี้นะคะ กดเขาเข้าไป ไม่ยากเลยนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ออกมาสวยงามนะคะ อันนี้มีทั้งถาดใหญ่ถาดเล็กค่ะ สไป Kingdom มีถาดใหญ่ด้วย ถาดเล็กด้วย แล้วก็อยู่ในเตาอบอีกหนึ่งอันนะคะ กำลังอบอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันให้เสร็จก่อนนะคะ เราก็จะมาเอาตัว filling ใส่เข้าไปนะคะ เราใส่ถาดแบบนี้แล้วนะคะ อันเล็กที่เราทำนะคะ เราก็มาใส่ลูกบีนนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าเตาอบนะคะ เราก็ไปเข้าเตาอบกันประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วเราก็จะเอาออกมานะคะ เอาออกมาแล้วเราก็เอาบีนออก แล้วก็เราก็เอาตัวถาดนี้เข้าไปอบอย่างเดียวนะคะ ประมาณ ห้า นาที อันนี้ค่ะ อันที่เราทำอันใหญ่ไว้นะคะ ที่เราไปอบไว้ อันนี้ก็ขอบอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะคะ แต่รสชาติต้องใช้ได้แน่ๆเลย เราก็จะมาเอาลูกบีนออกกันนะคะ ร้อนนะคะระวังนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาแคะลูกบีนออกกันอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราเอาลูกบีนออกมาแล้วนะคะร้อนนะคะเพื่อนๆระวังนะคะเพื่อที่เราจะไปใส่ถาดใหญ่อีกถาดหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะเอาถาดที่เราเอาลูกบีนออกนี้เข้าไปอบอีกห้านาทีค่ะ เราก็จะตั้งเวลาเขานะคะ แล้วเราก็จะมาทำมันใหม่ค่ะอย่างนี้นะคะ ในถาดใหญ่เสร็จแล้วนะคะนี่ เราก็เจาะรูเขานิดนึงนะคะใช้ส้อมนะคะ ส้อมเจาะอย่างนี้ค่ะ เจาะรูอากาศเขานิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะไปเอาลูกบีนใส่นะคะแล้วก็เข้าเตาอบ ใครมีกระดาษแบบนี้ก็รองด้วยกระดาษนะคะใครไม่มีก็ใส่ไปเลยอย่างที่สไป Kingdom ใส่ไปตอนแรกนะคะแล้วก็ขยำ ก็คลี่กระดาษออกแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็กระจายเม็ดลูกบีนให้ทั่วๆนะคะแล้วเราก็ไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวหลังจากยี่สิบนาทีแล้วเราก็มาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักไข่ใส่นะคะ หลังจากที่เราใส่เบคอนเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ นี่จะทำเบคอน กับ vegetable นะคะ นี่ จะมี ชีสเบคอนกับ vegetable ค่ะ เราก็ใส่เขาแค่พอดีพอดีเนาะ แบบนี้นะคะ เราก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะ แล้วก็ไทม์ค่ะ ก็คนเขาให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ใครจะใส่ก่อนก็ได้นะคะใส่หลังก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะคะ ถ้าเราใส่ที่หลังเขาก็จะลอยอยู่ข้างบน นี้เราก็จะมาทำหอมนะคะเบคอน vegetable กันนะคะ ก็ใส่ไทม์โรยลงไปเลยนะคะ เราก็จะมาตักไข่ใส่กันค่ะ ไข่ดับเบิลครีมแล้วก็นมนะคะที่เราเคี่ยวไว้ กะกะให้เขาท่วมๆนะคะไม่ต้องล้น ก็มานี้นะคะนี่ อันนี้นะคะ vegetable ค่ะ พืชผักนะคะ จานนี้ เป็นเบคอนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปทำการอบกันเลยค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกค่ะว่าใส่ชีสไปด้วยนะคะ <laughs> ขอโทษทีค่ะ นี่ใส่ชีสไปด้วย ก็จะได้เหนียวเหนียวหน่อยก็คนเขานิดนึง หรือไม่งั้นเราก็โรยหน้าเข้าไปก็ได้นะคะ คนเขาแค่พอ ชีสผสมกันดีก็พอนะคะ อ้าวนี่มาเลยเสร็จแล้วค่ะหลังจากที่อบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาอบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะคะเพื่อนๆอ่าลองไปทำตามกันได้เลยค่ะมาดูใกล้ๆอันนี้ก็คือเบคอนนะคะอ่านี่คือเบคอนวันนี้สามีจะทานถาดนี้ แล้วก็ที่ไม่ไหม้ตรงนี้ ไม่เป็นไรนะคะนี่คือปกติค่ะเขาจะต้องมีการไหม้เกรียมกันบ้างแต่ว่าไม่ใช่ไหม้จนแบบกินไม่ได้นะคะแล้วก็อันนี้คือผักนะคะพืชผักที่เราให้ดูนะคะ vegetable quiche bacon quiche แล้วก็อันนี้ก็คือ mix นะคะใส่ทั้งเบคอนทั้งผักนะคะเป็นเล็กถาดเล็กๆเนี้ยค่ะกินเป็นของเล่นของว่างก็ได้นะคะนี่ ออกมาก็หน้าตาประมาณนี้แล้วใครที่ กินไม่หมดแช่ช่องแข็งไว้ได้เลยนะคะที่เห็นเยอะๆอย่างนี้ไม่ได้กินวันเดียวมื้อเดียวนะคะจะเก็บแช่ช่องฟรีซไว้นะคะช่องแข็งหรือช่องธรรมดาก็ได้นะคะถ้าจะกินภายในวันสองวันก็ใส่ช่องธรรมดาแต่ถ้ายังไม่กินก็เก็บใส่ช่องแข็งไว้ได้เลยค่ะแล้วก็คลีนฟิล์มข้างหน้าก่อนนะคะก่อนที่จะไปเก็บ อ่าจำกันได้นะคะ อบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่เราให้ดูกันไปแล้วว่าใส่อะไรยังไงทำยังไงนะคะ นี่คือภาพสำเร็จนะคะของสะใภ้ Kingdom ของเมนูวันนี้ที่มาฝากเพื่อนๆนะคะ ดูกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ ใครที่ดูก็ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ